เมื่อหลวงจีนจากวัดเส้าหลินที่สำเร็จวิชา 18 อรหันต์ลงจากเขามาพบกับโคตรมวยไทยงานนี้เดือดจริงๆ สวัสดีครับนำไฟการต่อสู้ของสุดสาครสกลิ่นมีครับ นี่คือโคตรมวยไทยที่มีฝีมือไม่ธรรมดาคนหนึ่งครับ กวาดมาแล้วหลายเข็มขัดหลายสถาบันนะต่อท้ายด้วยสาวสาวสวยๆนะเดินส่งขึ้นเวทีแบบหล่อๆเลยโหการแต่งตัวครับ แม่ ดูทรงผมครับสีชมพูหวานแหววเลยครับเสื้อซุปเปอร์แมนและนี่คือหลวงจีน yilong ครับลงจากเขาวัดเส้าหลินมา มาพบกับสุดสาครในไฟนี้ฮะ มาพร้อมกับลูกศิษย์ที่ถือกระบี่กระบองลงมาด้วยครับ แม่ดูแฟนคลับแกเยอะจริงๆครับเดินมามีคนขอจับมือเยอะแยะเลยครับทั้งสองข้างทางโอ้โห สำหรับหลวงจีน yilong นี่เป็นน้องของสุดสาครเพียงปีเดียวครับเกิดปีไล่เลี่ยกันครับ สำหรับ yilong จำไม่ผิดนี่พบกับบัวขาวมา3ครั้งครับเป็นไฟมาราธอนเลยครับโอ้โห พบกันเมื่อไรสนุกเมื่อนั้นครับ จุดเด่นของ yilong ก็คือความแข็งแกร่งด้านร่างกายครับวัดเส้าหลินนี่ขึ้นชื่อเรื่องนี้แน่นอนอยู่แล้วครับการแต่งตัวเป็นเอกลักษณ์ครับ มาชมกันครับ ขยับเข้าหาครับสุดสาคร แข้งขวาไปสุดสาครแม่ฟ้องอะไรครับโอ้ซ้ายขึ้นมาขวาขึ้นไปเหมือนกันอ้าว มัดวืดมาสุดสาครมัดแล้วก็โอ้โหโยกโลบครับนี่โอ้ลีลายั่วยั่วเนี่ย สุดสาครมัดวืดไปอ้าวนี่ครับจับขาได้ yilong โอ้จิ้มหมัดมาทีหนึ่งโอ้โหสุดสาครวาดไปเหมือนกัน ขยับเข้ามาจิ้มหมัดซ้ายทีหนึ่ง yilong หมัดซ้ายของสุดสาครเหมือนกัน โอ้อาวุธทันกันจริงๆครับความโอ้ดูความแข็งแกร่งของ yilong เนี่ยจะเอาอยู่ไหมกับโอ้โหฝีมือมวยไทยรายการขนาดสุดสาครแบบนี้ครับ นี่ กัดกรามเดินเข้าหาแล้ว yilong เน่แข้งขวามาโดนหมัดสุดสาคร หมัดวืดมาโอ้โหโดนตบซ้ายไปที่หนึ่งครับ yilong แม่โดนจิ้มหน้าอีกแล้วอ้าว ขยับเข้ามาจับตีไหมแม่ไม่ตีครับ กรรมการแยกออกมา จิ้มซ้ายเย็บซ้ายไว้ขยับเข้ามาครับนี่ yilong วาดไปอ้อมไปด้านหลังไม่ทำอะไรครับนี่ สุดสาครก็ชกแบบสบายๆสไตล์ มวยไทยฝีมือซื้อแป๋ครับนี่ ขยับเข้าหาครับ yilong ก็ ตั้งการ์ดพร้อมออกอาวุธแต่ว่าโดนจิ้มหมัดแม่วืดเมื่อไรแกโดนทันทีครับโอ้โห โชว์ความเหนือชั้นโชว์สายตาเหนือชั้นเลยครับสุดสาคร แข้งซ้ายมาวืด สุดสาครโยกเลยแข้งขวาตัดล่างมาครับ โอ้ โดนไปนิดหน่อยครับนี่แข้งขวา เตะพับนอกมาโอ้โหหมัดของสุดสาครครับนี่ครับเสียบเข้ามา yilong กติกาคิกบ็อกซิ่งครับ กดคอตีไม่ได้นี่ครับโอ้โห อ้อมแล้วขึ้นแข้งเลยครับ รายการจริงๆครับสุดสาครถีบไว้ เสียหลักเสียเหลี่ยมเอา ขยับเข้ามาแข้งซ้ายไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ yilong เข้ามาโอ้หมัดวืดไปครับสุดสาคร ตัดล่างลงมาแม่ขยับเข้าหาก็ทำอะไรไม่ได้ครับ yilong สุดสาครเป็นฝ่ายเดินเข้ามาโอ้โห back kick ของเขาครับนี่คือ การออกอาวุธที่นักมวยจีนชอบใช้ครับคือ back kick แบบนี้ครับระวังให้ดีครับ เหยียบซ้ายไว้สุดสาคร ขยับเข้าหาครับแยบซ้ายคืนมาครับ yilong ขยับเข้ามาทำอะไรครับนี่ครับโอ้โหนี่โอ้โหวาดมาแต่ไกลเลยอ้าว ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับ ส่วนสูงได้เปรียบเล็กน้อยครับสุดสาครจะมาตีทีหนึ่งครับตีทีเดียวก็ต้องปล่อยครับ เข้ามาก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ yilong เนี่ยสุดสาครก็ชกไปยิ้มไป ชกแบบสบายใจเลยครับงานนี้คุมเกมอะโอ้โห จบยกที่หนึ่งครับดูภาพช้าแข้งขวาตัดล่างไปครับโอ้โหหมัดวืดมาครับนี่ครับจับขาได้แกจิ้มหมัดมาสองหมัดครับ yilong สุดสาครก็จิ้มหมัดขึ้นไป นี่ครับขยับเข้ามาจิ้มหมัดซ้ายโดนหมัดขวาอีกทีครับ yilong นี่ครับโอ้โหหลุดเป็นโดนฮะ แข้งตัดมาโดนหมัดไปสองทีครับ yilong ตีเหน็บซ้ายไปทีหนึ่ง แล้วก็นี่ back kick spin kick แบบนี้ครับให้ระวังครับ แล้วก็หมัดมาวืดมาครับโอ้โห ขยับเข้ามา โดนสุดสาครดักไว้แล้วจับรัดไว้ไม่มีอะไรครับมาต่อในยกที่สองครับโอ้โหสาวๆบนเวทีก็ แม่เลือกคนสวยๆจริงๆครับ จับขาได้โอ้โหหมัดวาดไปครับสุดสาครอีกทีหนึ่งโอ้โหหมัดขวาไปสองทีโอ้จิ้มโอ้โหแม่นจริงๆครับแม่นกว่าเห็นเห็นเลยเอ้าหมัดอีกทีสุดสาคร yilong แกแม่บ้าเลือดแล้วตอนนี้เอ้านี่ครับถีบหน้าเลยเอาทำให้รู้เลยเอาลบหลู่กันแล้วตอนนี้ขยับเข้ามา yilong เอ้าทำยังไงครับ yilong เข้ามาเป็นโดนอ่ะ สุดสาครถอยฉากออกมาแล้วก็ขยับแม่ถ้าขึ้นแข้งนี่เรียบร้อยแน่ครับ จิ้มซ้ายมาโดนอัปเปอร์คัตของสุดสาครครับกรรมการแยกออกมา yilong ขยับเข้ามายกขาไม่ทำอะไรครับโดนแข้งไปทีหนึ่งอ่ะ สุดสาคร ยึกยักยึกยัก แม่ ดูการยืนการเดินนี่หนักแน่นกว่าครับสุดสาครจับได้เด้งตีทีหนึ่งโอ้ ตีแล้วก็ต้องปล่อยฮะ แย็บมาแข้งขวาตัดล่างไปแย็บอีกที่หมัดขวาฮุกอ้าวนี่ yilong แกจิ้มวืดเรื่อยครับวืดเรื่อยครับโดนหวดอีกที หมุดใต้ปีกเด้งตีทีหนึ่ง โอ้ ถ้าเป็นกติกามวยไทยนี่มีคลุกวงในสนุกแน่ครับ โอ้นี่คือกังฟูจีนครับ จากวัดเส้าหลินผู้สำเร็จวิชา18อรหันต์แล้วมาพบกับยอดมวยไทยที่มาจากพัทยาชลบุรีครับสุดสาครสอกลิ่นมีสุดสาครนี่ก็ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับ สมเด็จ M16 ครับแม่ นี่ครับมา อ้าว ขยับเข้ามาโดนหมัดอีกทีจิ้มซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้โหแข้งขวามาแข้งซ้ายมาเอ้าหมัดจิ้มไปครับสุดสาครทุบขวาไปหนึ่งทุบอีกทีโอ้โหกรามแกแข็งจริงๆครับ แย็บไว้แข้งขวาไปผลักทิ้งลงไปเลยโอ้โห นี่คือจุดเด่นของ yilong อะ นี่ครับใช้ร่างกายแบบ โหดจริงๆครับเด้งตีทีหนึ่งก็ต้องปล่อยแม่มองเข้ามุมทำไมครับ yilong เดินเข้ามาโดนหมัดของสุดสาครวืดอีกแล้ว yilong แน่หมัดสุดสาครวืดไปรัดคอทำได้ไหมไม่ได้อะแบบนี้ไม่ได้ต้องปล่อย แยกออกมากลางเวทีครับ yilong เป็นฝ่ายเดินเข้ามาสุดสาครเสียบเข่าขวาไปทีหนึ่ง โอ้ชกแบบคุมเกมชกแบบรัดกุมเลยครับโอ้โหเข้ามาก็โดนหมัดครับ yilong แกวืดบ่อยฮะ สุดสาครนี่แม่นจริงๆครับ ไม่ได้ออกพร่ำเพรื่อเลยครับโอ้เข้ามาวุดหลุดอีกแล้วครับโอ้โห โอ้ยเขินอายเลยครับดึงกางเกงแล้ว yilong อ่ะ นี่แลบลิ้นออกมานี่ครับจะ spin kick นี่ back kick โดนแน่หมัดของสุดสาครทุบไปนี่ขยับเข้ามาก็เหมือนเดินมวยยืนมวยนี่รู้สึกมีหลวมมีหลุดครับ yilong จบยกที่2ครับดูภาพช้าถีบหน้าเลยแบบนี้วืดเข้ามาโดนตีเข่าขวาไป แหม สุดยอดจริงๆสาวๆชูป้ายดีครับโอ้โหมาสู้กันในยกที่3ครับเด้งตีดากไปทีหนึ่งโอ้โหอย่าหันดากให้นี่ครับแข้งขวาเนี่ยสุดสาครขยับเข้ามาหมัดโอ้โห โดนบวกแข้งไปเหมือนกันครับสุดสาครเข้ามาวืดอีกแล้ว yilong แกเข้ามาไม่เป็นกระบวนเลยฮะนี่ครับโอ้ จับได้เด้งตีเข้าขวาไป กรรมการแยก วืดอีกแล้วโดนตบหมัดขวาไปทีหนึ่ง yilong นี่ครับหมัดขวาเต็มๆเด้งเสียบเขาโอ้โหหมัดของแก โอ้ สุดสาครเอาระวังให้ดีครับโอ้โหบวกหมัดมา2-3หมัดเอาสาวแล้วทุบขวาสุดสาครอัปเปอร์คัตแน่รัดแล้วก็ทำยังไง yilong แม่จะสวนคืนกรรมการมาห้ามไว้ก่อน yilong ลุยเลือดบ้าเลือดแล้วตอนนี้เดือดแล้วเอาโอ้รัดใต้ปีกก็เสร็จเลยครับเหมือน ที่เราเคยเห็นเนี่ย นี่ครับหมุดใต้ปีกเข้ามานี่ครับหมัดขวาวาดวืดไป สุดสาคร แม่รัดกุมแล้วคุมเชิงคุมจังหวะแล้วเด้งตีทีหนึ่งแม่ทำอะไรไม่ได้เลยครับ yilong โอ้ผู้ชมนี่เชียร์ไม่ขึ้นเลยครับ ดูครับชกในเมืองจีนครับ บ้านเกิดของ yilong แม่สุดสาครนี่ชกแบบสอนมวยเลยครับงานนี้ โอ้โหลงจากเขาเข้ามารับแข้งรับหมัดจริงๆครับ yilong โอ้โห นี่ครับโอ้โหเตะตัดอ้าวแกจะทุ่มลง แม่ เกือบโดนหมัดสอยครับ หมัดของ yilong เข้ามาโอ้ยโดนทุบอีกทีโดนหมัดขวาของสุดสาคร เข้ามาวืดอีกแล้ววืดอีกแล้วอะไรจะวืดขนาดนั้นโอ้โห วืดบ่อยจริงๆครับรัดแล้วเหนื่อยแล้วครับไล่จนเหนื่อยครับ ยอมรับสภาพร่างกายครับแกยังสู้ครับจิตใจที่ ฝึกจิตใจได้ดีจริงๆครับ yilong โอ้ร่างกายดีไม่พอก็ นี่ครับขยับเข้ามาแหมจะกระโดดตีครับ ไม่มีอะไร เขี่ยนี่ครับ แยบซ้ายไว้สุดสาครก็เหมือนไม่อยากทำแล้วครับ นี่ครับโอ้โหโชว์สายตาเลยครับ yilong ดูออกอาการเหนื่อยเลยครับอ้าปากแล้ว โอ้หมัดขวาสุดสาครครับจิ้มเข้าไปแยบซ้ายไว้สุดสาคร ยังสู้ลุยเข้ามาจับขาได้โอ้โห การ์ดไม่มีแล้วครับ yilong มาแบบการ์ดหลวมๆเลยครับนี่ แขนตกแล้วครับตอนนี้มุดโอ้โหสุดสาครไม่อยากทำแล้วครับนี่ครับโอ้ ชกแบบนี้ครับโอ้ถ้าชกแบบนี้ก็ โอ้ ไม่อยากทำแล้วครับสุดสาครเนี่ยรัดใต้ปีกผลักออกไป yilong ก็ยังเดินเข้ามาฮะ อ้าวหมดยกสุดท้ายครับชกกัน3ยกนี่ครับหมัดขวาเสียบเข่าขวาโอ้โหโดนหมัดสวนมาครับสุดสาครกระโดดเตะโมหมุนหมัดเข้ามาครับ แล้วก็เป็นสุดสาครสอกลิ่นมีครับชนะไปได้ครับ เห็นเลยครับ โอ้ขอบคุณที่รับชมครับกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยครับ นี่คือหลวงจีน yilong ฮะ ลงจากเขามาสปิริตของนักกีฬาครับ นี่รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย